แล้วก่อนกลับ ก็มีหิมะตกอีกหนึ่งครั้ง <laughs> ดีใจจังเลย ส่งเรากลับ อืม มันเพิ่งเริ่มตก มันเพิ่งเริ่มตก แต่ว่าตื่นเต้นละ ตื่นเต้นแล้ว ดูสิ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นแล้ว <laughs> เฮ้ย แต่ยังไม่ได้ใส่รองเท้าเลย ถ้าฉันออกไป เอริส Look at this! Shit. <laughs> โอ้ยมือเย็นถุงมือหาย เอริส ระวังให้ดี โห ดูดิ ก้อนใหญ่มากเอ้ย มีใบไม้ เอ้ยอะ โอ้ย เฮ้ยดีวะ
Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ